สวัสดีครับป๋าเบี้ยวครับ
ครับสวัสดีครับ
เมื่อกี้เห็นบอกว่ามีโครงการอะไรนะที่อยากจะมาประกาศประชาสัมพันธ์
ครับคือทาง ลูกพี่ใหญ่ฮะ
ครับ
คุณบุญชัยเพชรฤทธิ์หรือว่าพี่นกเขากบ11นะฮะแล้วก็พี่ชัยพยับหอมกลิ่นนะฮะก็มีโครงการบอกว่าอยากจะช่วยเหลือเด็กๆแถวๆบางบอนบางขุนเทียนวงเวียนใหญ่ดาวคะนองอะไรนะบ้านใกล้เรือนเคียงของค่ายมวยนกเขากบ11นะฮะ
อืม ครับ อืมอืมอืม
ตั้งแต่ ปิดเทอมเนี่ยฮะหรือว่าตอนไหนก็ได้ฮะตั้งแต่8ขวบถึง12ขวบนะฮะ
ครับ
ที่อยากจะไปฝึกมวยไทยไปป้องกันตัวหรืออยากจะเป็นอาชีพมวยไทยก็ได้
อืม
เชิญไปเลยฮะที่ค่ายนกเขากม11เนี่ยฮะ อยู่ที่ซอยจันเหมือนหรือว่าซอยกาญจนาภิเษก2แขวงบางบอนเขตบางบอนกทมเนี่ยฮะ
ครับ
หรือว่าใกล้หมู่บ้านดีเคเนี่ยฮะ
มันค่ายลูกขาวหวานเก่าปะ
ใช่ใช่ครับลูกค้าหวานเก่าครับแล้วก็นี่ก็ฟรีทุกอย่างฮะไม่ต้องมีเสียค่าใช้จ่ายอะไรแม้แต่น้ำดื่มที่พักก็ได้จากพักให้ลูกพักที่นั่นก็พักได้ครับแล้วก็น้ำดื่มกางเกงอะไรทุกอย่างทาง
อืม ครับ อืม อืมอืมอืม
พี่นกเขากม11หรือพี่ชาพยาหอมกลิ่นเนี่ยเขาเชิญเลยเชิญฟรีทุกอย่าง
อืม ครับ อืม
บริการเทรนเนอร์นักมวยสอนให้ฟรีหมดอะไรฟรีหมดเลย
ครับ
พร้อมที่จะเป็นมวยไทยอาชีพหรือว่าไว้ป้องกันตัวก็ได้หรือไว้ออกกำลังกายก็ได้เชิญเลยครับพี่บุญชัยเพชรฤทธิ์หรือพี่นกเขากม11บอกฝากมัน
อืม ครับ อืมอืม อืมอืม
ด่วนเลย
ครับผมก็ช่วงไหนนะเริ่มตั้งแต่ช่วงไหนครับ
นะฮะ ตั้งแต่นี่นะฮะตั้งแต่ปิดเทอมนะตั้งแต่ปิดเทอมเป็นต้นไปยันตลอดนู่นนะตลอด
อ๋อ อ่า ใครอยากจะซ้อมตลอดก็ได้เลย
ได้เลยครับได้เลยครับ
ใครอยากจะมาซ้อมแป๊บเดียวชั่วคราวออกกำลังกายอะไรก็ได้แล้วแต่
ใช่ไม่ต้องมีเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวแล้วก็น้ำมีน้ำกินมีน้ำขวดกินมีกางเกงให้ใส่มีเทรนเนอร์สอนฟรีมีนักมวยสอนให้หมดทุกอย่างฟรีทุกอย่างครับโครงการของพี่เขาก็เพราะว่าเขาบอกว่าเขาเคยเกิดมาจากสลัมเขาบอกคนจนมาจากการใช้
ฟรีทุกอย่าง อืม อืมอืม ครับ ครับ อ่า อ๋อ
ชีวิตแบบนี้อยากให้ลูกหลานของท่านเนี่ยมีอาชีพ
ครับ
หรือว่ามีได้ออกกำลังกายไว้ป้องกันตัวอะไรเนี่ย
อืมอืม
พี่เขาสนับสนุนเต็มที่เลยครับ
ครับผมถ้าเกิดเขาสนใจอยากจะ ไปเรียนเนี่ยติดต่อได้ที่ไหนยังไงอ่ะ
ก็ติดต่อที่ค่ายมวยฮะนกเขากมอยู่รูปขามหวานนะครับก็เบอร์โทรนะครับ
อืม ครับ ครับ
084
อ่า
754 9373
อ่า เบอร์ใครครับ
หรือว่า เบอร์เบี้ยวรูปขามหวานเนี่ยครับหรือว่าเจอพี่ชัยพยับหอมกลิ่นก็ติดต่อเลยหรือว่าเจอทางคุณบุญชัยเพลิแล้วพี่นกเขาก็ติดต่อเลยแล้วแกจะบอกมาที่นี่เลยนะครับบริการฟรีทุกอย่างครับ
อ่า ครับ ครับ ครับผม ครับผม อ่าย้ำอีกทีคือค่ายอยู่ตรงไหนนะ
ค่ายอยู่ซอยกาญจนาภิเษก2
อืม
แขวงบางบอนเขตบางบอนกทมฮะตรง5วงแหวนรอบนอก
ครับครับครับ
วงแหวนรอบนอก
อ่า
ตรงที่จะไปพระราม2จะไปสุสาครนะครับ
ครับ
ตรงแล้วจะไปพระประแดงจะเลี้ยวขวาไปบางแคตรงนั้นแหละครับหัวมุมตรงนั้นเลยครับ
อ่า ครับผม
ครับ
โอเคใครสน
ฝากน้องหนุ่ยด้วยฝากน้องหนุ่ยประชาสัมพันธ์ด้วย
ได้ครับได้ครับ
ทุกท้องที่ไปได้เลยนะครับ
ครับผม